วิธีแก้เข้าแอป Play Store ไม่ได้ ขึ้นคุณยังไม่ได้ตั้งค่าการยืนยัน ยกตัวอย่าง แตะไปที่แอป Play Store จะเข้าระบบไม่ได้ ขึ้นคุณยังไม่ได้ตั้งค่าการยืนยัน จะให้เราเข้าใช้งาน สอง วิธี หนึ่ง ใช้รหัสผ่านบัญชี Google ตรงนี้เราต้องจำรหัสบัญชี Google ได้นะครับ หรือวิธีที่ สอง ใช้ข้อมูลไบโอเมตริก เช่น ลายนิ้วมือหรือใบหน้า ยกตัวอย่างการสร้างลายนิ้วมือหรือใบหน้า แตะที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ ต่อไปให้เราแตะที่ล็อกหน้าจอ ให้เราแตะที่ชนิดการล็อกหน้าจอ แล้วให้เราเข้าไปเลือกสร้างลายนิ้วมือหรือใบหน้านะครับ ถ้าสร้างเสร็จแล้วเราสามารถใช้ข้อมูลไบโอเมตริก เช่นลายนิ้วมือหรือใบหน้าได้นะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยในแอป Play Store มากขึ้น ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ